แต่เดี๋ยวก่อนไปดูคลิปใครที่กำลังมองหาร้านตัดรูปรูปป้ายต่างๆนี้เลยร้าน Forentiquix Shop ไม่ว่าจะปกช่องป้ายหน้าร้านเมนูอาหารคลิปปกคลิปเราก็รับทำนะจะสนใจคลิปใต้คำอธิบายเลย
คนของข้าไม่บ้าเกมนะเว้ยไอ้เหี้ยไม่หีบอายานาคอนพวกมึงจะจริงจังเกินไป
ที่สภาพเหี้ยตัวแม่งกระดูกคนละเบอร์กูละ
อุ้ยเยอะดอกกูดอกกูดาวซินโดรมอีกแล้ว
อายาเนี่ยไหนบอกอายาตีดิไอ้เชี่ยเหลี่ยมทำไมวะ จะเหลี่ยมหาพ่อมึงอ่ะ
พ่อ พ่อไปอยู่ไหนมา
พอเราที่โลก
ไม่หมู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  โอสกิบิซี่มาระเบิดดอมเย็ดมาเย็ดนกคุมหลีดอมดอมเย่เย่โอซูซูซาซาโอมาสกิบิดี้ดอมเย็ดเย็ดนกคุมหลีบินตอกมาระเบิดตุ้มตุ้มตา
แรงเนี่ยกูกดนาคอนมากอะห้าพันชั่วโมงกูรู้วิธีแก้เกม
บีมบีมรัดได้ระดับบีมระดับบีมรัดได้ระดับบีมรัดได้เนี่ย
โอ้โหอันตีกูเป็นเหี้ยแล้วอันตีเป็นซินโดรมอีกแล้วโอ้เอาเลย
แล้วบีมกูแบบเงียบจัดอะไฮยาเตะกูจริงจังแบบจริงจังแบบเม้มอ่ะนี่
เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นอะไรอ่ะ ง่วงเอา เอาลงไปนอน
ไม่มีไหนที่หิน
เอาไอ้เชี่ยฟองฟองน้ำลอยได้นี่คืออะไร
เฮ้ยรัดกูเหี้ย อะไรคือฟองน้ำอะไรได้
มันมีแบบสีแบบเหมือนปริซึมอ่ะสายลุงอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาดูในช่องกูเดี๋ยวกูลง
โอ้โหว่ามันแอบขายช่องไอ้สัตว์กูไม่ใช่แล้ว
ไม่ไม่ใช่กูไม่ได้เจ้าเล่ห์ขนาดนั้นมึงใหญ่เข้าใจ
ไม่ไม่มันเป็นจิตวิทยาเว้ยวิธีการเรียกยอดวิว
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรเพื่อนกูวะทำอะไรเพื่อน
ปล่อยได้เปล่า
ไม่ตีไม่ตี
ไม่มีปล่อยครับ สนามรบเขาไม่มีแข่งทีมนะ แค่แค่สอนกูมาเว้ย
แกสอนกูมา อาจารย์ใหญ่
ใครวะ
ปรมาจารย์แมว
อะไรเงี้ย
เออเล่นเป็นหรือเปล่า โอ้โอ้
เราไปสู้ๆนะลูกเราต้องกำจัดไอชินก่อนเข้าใจไหมภารกิจหลักของเรา mission นี้ถ้าเราทำไม่ได้ทุกคนเราจะนอนไม่หลับ
ไปกินข้าวเลยออกเกมไปกินข้าวครับสนใจสุขภาพตัวเองก่อนครับสนใจเกมครับ
กูจะกินข้าวไม่อร่อยถ้ากูไม่ชนะมึงอะ
กูเป็นอะไรฮะ
Ally has
ชนะกูแล้วแบบ
เข้า ไอ ซี ยู อ่ะน้ำลายฟูมปากอ่ะยังเล่นต่อ
เออสาเหตุการเข้า ไอ ซี ยู คือเล่นไม่ชนะกูสักที
หมอบอกให้เลิกเล่นเกมได้แล้วไม่ฟังหมอ พอหมอถาม
เห็นใจ
ไม่ไม่คุยกับหมอพูดแต่อะไรวะแบบกูต้องฆ่าชีกูต้องฆ่าชี
วิญญาณอาฆาตจัดอ่ะยังคนแขนช่วยตินตายไปมันหลอกหลอนกูแน่นอนอ่ะเฮ้ยมันเอากูจริงเชี่ย
เห็นแล้วเว้ย
เชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัวผม ฉันกับนาย เราคือ
บอกแล้วเป้าหมายที่ยังไม่ได้นอนเลย
ทหารทหารทหาร
ทุกคนจะนอน
เป็นไงพี่แผน work ไหม
เนี่ย work from home
เสียสละสักเกมหนึ่งเพื่อนเพื่อความสงบสุขของลูกตากูกูจะตายหาย
แน่นอนว่าทรมาน
ไอ้อย่าจูบ
แน่นอนว่า
จะไม่แพ้กูเพิ่งชาร์จแบตมา
เขาอยากรู้ว่าฆ่าชินยังไงกันวะไอ้แค่ก็ตายแปดตัว
โฟกัสใครกันแน่วะ เอาดีเอาดี
โฟกัสผิดตัวเปล่าโฟกัสผิดตัว
เออโฟกัสผิดตัว
จริงๆแล้วบอกว่าเล็งชินแหละแต่จริงๆแม่ฆ่ากูไอ้เหี้ย
หน้าตานาคอยกับล็อกซี่เหมือนกันไง
ไอ้ทีมมึงเก่งอะไรตาที่มันไม่ได้อยู่ทีมกูวะ มึงช่วยเล่นเหมือนกูเหมือนเดิม
อะไรเฮ้ยด่าด่าด่าเพื่อนกูได้ไงไอ้เพื่อนกูเก่งทุกตาเว้ยด่าได้ไง
ไม่เอาการ
ตายนะตาย
ตายเออตายตายเลยตายจริง
ทำไมชินต้องเป็นคนอย่างนี้วะคนแย่เลย
อืม
เดี๋ยวคนว่ากูเราเล่นมานานแล้วเนาะจากนั้นเราควรรีบจบบ้านเนาะไปเราไปจบบ้านกัน
ยิม
เห็นไหมเขาเล่นกับมันมากี่ตาแล้วเขารู้ว่ามันใช้แผนชั่วกัน
กูดาวซุ่ม
กูเคลียร์ไงหมดวะเนี่ย
หมดหมด
ไม่ไม่ดูเฉยๆ
มีมึงจะยิงทำไม
ปืนปืนมันลั่นปืนมันลั่นขอโทษขอโทษปืนปืนส่องส่องดูเฉยส่องดู
ดูดูสองดูสองดู
ปืนปืน
อ่อนโยนและเด็ดขาด
เอาปืนปืนลั่นอยู่แล้วโทษโทษโทษ
เจ็บบ้าน
กดไลค์
กูเลยนอนได้แต่กูหนึ่งหนึ่งไปชิงก่อน